นั้นเราก็ได้ ไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิมาแล้วโยมนะไปเข้าเฝ้ามาแล้ว ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงนะพุทธสรีระ หลังจากที่ปริพานได้เจ็ดวันนะวันที่แปด เจ้ามัลละกษัตริย์ก็ได้นำพุทธสรีระมาที่มกุฏพันธนเจดีย์นะซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของเจ้ามัลละ ซึ่งเป็นสถานที่สวมมงกุฎของเจ้ามัลละนะฉะนั้น เจ้ามัลละเห็นว่าสถานที่ตรงนี้ นะสมควรที่จะประกอบพิธีถวายพระเพลิง มีการประดับด้วยของหอมต่างๆเช่นไม้จันทร์ นะประดับอย่างงดงาม เมื่อถึงเวลาถวายพระเพลิงนะพราหมณ์ได้จุดไฟ แต่เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่ไม่สามารถจุดไฟได้ นะทำให้พระอนุรุทธะเข้าฌานดู จึงได้รู้ว่าเทวดามีความประสงค์ จะให้พระมหากัสสปะเดินทางมาถึงก่อน เพราะท่านเดินทางมาถึงเมืองปาวาซึ่งอยู่ห่างออกไปสิบสองกิโลเมตร เมื่อพระมหากัสสปะกับบริวารเดินทางมาถึงมกุฏพันธนเจดีย์ได้เดินประทักษิณสามรอบ แล้วอธิษฐานขอกราบพระบาทของพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่พระบาทของพระพุทธองค์ผุดออกมาให้พระมหากัสสปะได้กราบ พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านั้นห่อด้วยผ้าขาวห้าร้อยชั้น เมื่อพระมหากัสสปะ กราบพระบาทเสร็จไฟอันประทิป ก็ได้บังเกิดขึ้น นี่ก็เป็น สิ่งที่อัศจรรย์ หลังจากถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระบรมศาสดาเสร็จแล้วก็ได้วางทำการ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดเมืองด้วยกันโดยมีโทนพราหมณ์เป็นผู้ตวง พระบรมสารีริกธาตุที่เมืองราชคฤห์เมืองไพศาลีเมืองบิลพัส เมืองอละกัปปะเมืองเทวทหะ เมืองเวท ตทีปกะและเมืองปาวาและเมืองกุสินารา พระบรมสารีริกธาตุก็มีสามประเภทคือหนึ่ง ขนาดใหญ่เท่าเมล็ดถั่วเขียวมีสีเหมือนทองคำ สองขนาดกลางเท่าเมล็ดข้าวสารหับมีสีเหมือนแก้วมุกดา สามขนาดเล็กเท่าเมล็ดผักกาดมีสีเหมือนดอกมะลิ ส่วนพระแก้วแก้วและเส้นพระเกศานั้น เทวดานำไปประดิษฐานไว้บนเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี้ก็เป็นสถานที่สำคัญคุณโยมนะเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ถือว่า เป็นหนี้ต่อพระบรมศาสดานะถ้าพระองค์ไม่อุบัติขึ้นมาในโลก เราท่านทั้งหลายก็ต้อง เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกยาวนาน นะพระองค์นั้นอุบัติขึ้นมาเพื่อที่จะ โปรดแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลายนะ เมื่อพระองค์ถือพระชาติเป็นพระสุเมธดาบส นะ ในขณะที่ท่านได้รับ ธรรมหรือว่าทำนายจากพระทีปังกร ที่ท่านลงไปที่เปลือกตมและเอาตัวเองนั้นลงพระบาทพระทีปังกร ในขณะนั้นถ้าพระองค์จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็สามารถที่จะทำได้ แต่พระองค์คิดว่า เพื่อประโยชน์อันใดเล่า เพราะว่าพระองค์นั้นอุบัติขึ้นมาเพื่อที่จะโปรดสัตว์ เพื่อที่จะรื้อสัตว์ออกไปจากวัฏสงสาร นี่คือคุณของพระองค์คุณโยมนะเราจึงเห็นได้ว่าการที่ท่านได้อุบัติขึ้นในโลกนั้นก็มา หงายของที่ฟั่มนะให้ ให้หงายขึ้นชี้เสียงสว่างท่ามกลางความมืดนะให้สว่างไสว นะเพราะว่ามนุษย์เรานั้นก็อยู่ด้วยอำนาจของ โมหะนะโลภะบ้างโทสะบ้าง เราทั้งหลายก็เรียกว่าเป็นหนี้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วต่อไปก็ให้นั่งสมาธิตามสมควรแก่เวลาทุกคนทุกท่านก็ขอเจริญพร